โย สวัสดีครับ มาพบกับ OP9 EP 5 ตีบวกให้หัวลุกเป็นไฟนะครับผม วันนี้เรามาตีบวกต่อเลยกัน มาใช้สูตรกันหน่อย ตีบวก 5 4บวก 3 โอ้ทำใจแป๊บ ถ้าแตกก็เสียดายเลยเนี่ยตัวเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บวกห้าบวกห้าบวกห้า
ไม่ได้แดกกูหรอก
เย้ ในที่สุดก็ติดแล้ว ทำเสียงดังไม่ได้นะผมอยู่หอแล้วตอนนี้ย้ายไปอยู่หอแล้ว อันนี้แฟนเพจนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวจะลงคลิปลงใหม่ๆลงที่นี่ครับ สามารถมาติดตามดูได้ครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ติดตามผลงานผมได้ที่นี่เลยนะครับ OP9 บ๊ายบาย